น้องมดครับ
ค่ะ
ช่วยพี่ตั้มตอบแบบสอบถามอะไรหน่อยนะ
ได้
เวลามดเลือกซื้อครีมสักกระปุกเนี่ยดูอะไรบ้าง
อืม ประชาชนต้องมาก่อนนะพี่เรื่องแบบเนี้ย
อืมเฮ้ย
ผิดจ้า <laughs> ผิดเรื่องจ้า
<laughs> เออ
ประสิทธิภาพต้องมาก่อนเออใช้แล้วดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
เออโอเค โอเค แล้วเรื่องรูปลักษณ์อะดีไซน์ดูปะ
นิดหน่อยอ่ะไม่ค่อยมากพี่ตั้ม
นิดนึงนะแพ็กเกจจิ้ง
อืม อุ้ยดูไม่ได้พี่เดี๋ยวนี้คือทุกแบรนด์เนี่ยนะทำสวยหมดเลย
อืม หรอ
เลือกไม่อืมดูแบบแข่งกันไม่ได้
โอเค โอเคแล้วยี่ห้อล่ะ
โอ้ยสำคัญพี่ตั้มความน่าเชื่อถือนี่สำคัญมากนะคือถ้าเกิดเป็นยี่ห้อที่แบบคนยอมรับเยอะอะแปลว่ามันดีไงแปลว่ามันใช้ดี
อืม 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 เออเฮ้ยแล้วแล้วถ้าเกิดมันใช้ไม่ได้ผลนะ
อืม มันก็คงไม่ถูกกับผิวเรามั้งพี่บางทีแบบทาแล้วมันก็ไม่ซึมแบบขี้ใครเยอะอะไม่ค่อยอาบน้ำอะพี่ตั้มจะถามไปทำไมนี่ถามจะซื้อให้แม่หรือจะซื้อให้สาว
หรอ เอ้า อืมซื้อให้ตัวพี่เองนี่แหละแต่อยากได้ของดีมีประสิทธิภาพต้องเป๊ะด้วย
อืม
ยี่ห้อมันเยอะอะเลือกไม่ถูกงง
เอาแบบนี้สิพี่ตั้มวันนี้คุณหมอดิวจะมาเยี่ยมเราค่ะเออพี่ตั้มมีปัญหาคาใจอะไรเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องครีมบำรุงเนี่ยเดี๋ยวถามหมอดิวเลย
อืม โอเค
นะแต่ว่าก่อนหน้าที่จะไปคุยกับหมอดิวนะคะเราไปชมสกู๊ปค่ะว่าด้วยการซึมของครีมบำรุงกันดีกว่า
โอเคครับไปชมมาเลยครับ
ผิวหนังของคนเรามีปลายประสาทรับรู้ความรู้สึกมากมาย เพื่อรับรู้การสัมผัส เจ็บปวด ร้อนหรือเย็น ผิวหนังยังมีหน้าที่สำคัญในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย เป็นอวัยวะขับเหงื่อและไขมันด้วย ผิวหนังจะมีรูเล็กๆเป็นรูเปิดของรูขุมขน ต่อมของท่อไขมัน และต่อมเหงื่อ เมื่อเราทาครีม ครีมจะซึมผ่านรูขุมขนลงสู่ชั้นผิวกำพร้า ต่อไปยังชั้นผิวหนังแท้ จากนั้นสารบำรุงจะถูกนำไปใช้เป็นอาหารผิว เสริมสร้างเซลล์ให้แข็งแรง รูขุมขนที่สะอาดจะทำให้สารบำรุงต่างๆซึมผ่านได้ดี แต่หากรูขุมขนอุดตัน การซึมผ่านจะเป็นไปได้ยากค่ะ